สสหรือสวโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเดียว ในปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ การเลือกตั้งสสและสวมีรูปแบบดังนี้ การเลือกตั้งสส แบ่งเขตเลือกตั้งทั่วประเทศ สามร้อยห้าสิบ เขต แต่ละเขตเลือกตั้งมีสสหนึ่งคน เลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ หนึ่งร้อย คน การเลือกตั้งสว เลือกกันเองโดยบุคคลใน ยี่สิบ กลุ่มอาชีพกลุ่มละ สิบ คน รวม สองร้อย คน หากต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเลือกตั้ง ให้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเดียว จำเป็นต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะต้องผ่านขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เสนอญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญ สามารถเสนอโดย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาไม่น้อยกว่า หนึ่งในสิบ ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของวุฒิสภาประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน คน สอง รัฐสภาพิจารณา รัฐสภาพิจารณาญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดของรัฐสภา สาม ประชาชนลงประชามติ ร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านการแก้ไขต้องได้รับเสียงเห็นชอบจากประชาชนผู้มีสิทธิออกเสียงลงคะแนนมากกว่าร้อยละห้าสิบของจำนวนผู้มีสิทธิออกเสียงลงคะแนนทั้งหมด การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องอาศัยความเห็นชอบจากหลายฝ่าย ข้อดีของการเลือกตั้งโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเดียว ประชาชนมีตัวเลือกในการลงคะแนนเลือกผู้แทนที่หลากหลายมากขึ้น ลดโอกาสที่พรรคการเมืองขนาดเล็กจะไม่ได้รับเลือกตั้ง ส่งเสริมให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งมุ่งเน้นนโยบายระดับชาติ มากกว่านโยบายเฉพาะพื้นที่ ข้อเสียของการเลือกตั้งโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเดียว ผู้สมัครรับเลือกตั้งจากพื้นที่ห่างไกล อาจเสียเปรียบผู้สมัครจากพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่น อาจทำให้เกิดปัญหาการรวมกลุ่มกันตามภูมิภาค ศาสนาหรือเชื้อชาติ นโยบายที่ตอบสนองความต้องการเฉพาะพื้นที่อาจไม่ได้รับการดำเนินการ โดยสรุป การเลือกตั้งสสหรือสวโดยใช้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเดียว ในปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ หากต้องการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเลือกตั้ง จำเป็นต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและต้องอาศัยความเห็นชอบจากหลายฝ่าย ทั้งนี้ยังมีรูปแบบการเลือกตั้งอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น การเลือกตั้งแบบบัตรคะแนนเดียว Single Transferable Vote หรือการเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม Mixed Member Proportional Representation ซึ่งอาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าการเลือกตั้งแบบเดิม ประชาชนควรข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งแบบบัตรคะแนนเดียว Single Transferable Vote เอส ที วี และระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม Mixed Member Proportional Representation เอ็ม เอ็ม พี หนึ่ง ระบบเลือกตั้งแบบบัตรคะแนนเดียว เอส ที วี กลไกการทำงาน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนเสียงโดยเรียงลำดับความชอบผู้สมัครรับเลือกตั้งภายในเขตเลือกตั้งเดียวกัน แต่ละเขตเลือกตั้งมีผู้แทนจำนวนหนึ่ง ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากร ผู้สมัครที่ได้คะแนนเสียงอันดับแรกในจำนวนที่นั่งที่กำหนด จะได้รับเลือกตั้งโดยอัตโนมัติ สำหรับคะแนนเสียงที่เหลือของผู้สมัครที่ได้รับเลือกแล้ว และผู้สมัครที่ไม่ได้คะแนนเพียงพอที่จะได้รับเลือก จะถูกโอนไปยังผู้สมัครลำดับถัดไปในบัตรลงคะแนนเสียงของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง กระบวนการโอนคะแนนเสียงนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่าทุกที่นั่งจะเต็ม ตัวอย่าง เขตเลือกตั้งที่มีผู้แทนสามคนผู้มีสิทธิเลือกตั้งหนึ่งร้อยคน ผู้สมัคร A ได้คะแนนเสียงอันดับแรก สามสิบห้า คะแนน A ได้รับเลือกตั้งโดยอัตโนมัติ คะแนนเสียงที่เหลือ สามสิบห้า คะแนนของ A จะถูกโอนไปยังผู้สมัครลำดับถัดไปในบัตรลงคะแนนเสียงของผู้มีสิทธิเลือกตั้ง หนึ่งร้อย คน สมมติว่าคะแนนเสียงที่โอนไปนั้นทำให้ B ได้คะแนนเสียงรวม สามสิบ คะแนน B ได้รับเลือกตั้ง คะแนนเสียงที่เหลือ ห้า คะแนนของ A และคะแนนเสียงทั้งหมดของผู้สมัครที่ไม่ได้รับเลือกตั้ง จะถูกโอนไปยังผู้สมัครลำดับถัดไป กระบวนการโอนคะแนนเสียงนี้จะดำเนินต่อไปจนกว่า C ได้รับคะแนนเสียงเพียงพอที่จะได้รับเลือก ข้อดี ผู้มีสิทธิเลือกตั้งมีตัวเลือกในการลงคะแนนเลือกผู้แทนที่หลากหลาย ลดโอกาสที่พรรคการเมืองขนาดเล็กจะไม่ได้รับเลือกตั้ง ส่งเสริมให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งมุ่งเน้นนโยบายที่ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่ ช่วยให้เกิดรัฐบาลที่มีเสียงข้างมากที่มั่นคง ข้อเสีย ระบบซับซ้อนผู้มีสิทธิเลือกตั้งอาจสับสน การนับคะแนนเสียงซับซ้อนและใช้เวลานาน อาจทำให้เกิดปัญหาการรวมกลุ่มกันตามภูมิภาค ศาสนาหรือเชื้อชาติ สอง ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม เอ็ม เอ็ม พี กลไกการทำงาน ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนเสียงสองใบ ใบแรกเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้งแบบแบ่งเขต คล้ายระบบเดิม ใบที่สองเลือกพรรคการเมือง ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนแรกแบ่งตามจำนวนประชากรในแต่ละเขตเลือกตั้ง คล้ายระบบเดิม ส่วนที่สองแบ่งตามสัดส่วนคะแนนเสียงที่พรรคการเมืองได้รับจากบัญชีรายชื่อ ผู้สมัครที่ได้รับเลือกตั้งจากเขตเลือกตั้ง จะมาจากผู้สมัครที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดในแต่ละเขต ผู้สมัครที่เหลือมาจากบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง ตัวอย่าง สมมติว่ามี หนึ่งร้อย ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎร ห้าสิบ ที่นั่งแบ่งตามจำนวนประชากรในแต่ละเขตเลือกตั้ง ห้าสิบ ที่นั่งแบ่งตามสัดส่วนคะแนนเสียงที่พรรคการเมืองได้รับจากบัญชีรายชื่อ ข้อดี เป็นระบบที่ผสมผสานข้อดีของระบบเสียงข้างมากแบบแบ่งเขต และระบบสัดส่วน ช่วยให้เกิดรัฐสภาที่มีตัวแทนจากพรรคการเมืองหลาก คำแนะนำเพิ่มเติมและข้อสรุปเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งแบบ เอส ที วี และ เอ็ม เอ็ม พี ทั้งระบบ เอส ที วี และ เอ็ม เอ็ม พี ต่างมีข้อดีและข้อเสีย การตัดสินใจว่าระบบใดเหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ ปัจจัยสำคัญที่ควรพิจารณาได้แก่ บริบททางการเมือง ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์การเมืองที่ยาวนานมีพรรคการเมืองจำนวนมากและเคยมีประสบการณ์กับระบบเลือกตั้งหลายแบบ วัฒนธรรมทางการเมือง ประชาชนไทยมีความคุ้นเคยกับระบบเลือกตั้งแบบแบ่งเขตและอาจเข้าใจระบบ เอส ที วี หรือ เอ็ม เอ็ม พี ได้ยาก ความต้องการของประชาชน ประชาชนไทยต้องการระบบเลือกตั้งที่ให้ตัวแทนที่หลากหลายรัฐบาลที่เสถียรและป้องกันการทุจริต คำแนะนำเพิ่มเติม ศึกษาข้อมูล ประชาชนควรศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งต่างๆ เปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียและวิเคราะห์ว่าระบบใดเหมาะสมกับบริบทของประเทศไทย มีส่วนร่วม ประชาชนควรมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบเลือกตั้งผ่านช่องทางต่างๆ เช่นการลงประชามติการรณรงค์หรือการเสนอแนะต่อผู้แทนของตน ประนีประนอม การเปลี่ยนแปลงระบบเลือกตั้งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนประชาชนควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่หลากหลายและหาจุดร่วมเพื่อประโยชน์ของประเทศ ข้อสรุป ไม่มีระบบเลือกตั้งที่สมบูรณ์แบบ ระบบที่ดีที่สุดคือระบบที่เหมาะสมกับบริบทของประเทศและตอบสนองความต้องการของประชาชน การตัดสินใจเลือกระบบเลือกตั้งสำหรับประเทศไทยควรผ่านกระบวนการที่โปร่งใสมีส่วนร่วมและคำนึงถึงความคิดเห็นของทุกภาคส่วน อนาคตของประชาธิปไตยไทยขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนควรศึกษาข้อมูลแสดงความคิดเห็นและร่วมผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่ระบบเลือกตั้งที่ดีและรัฐบาลที่โปร่งใสรับผิดชอบและทำงานเพื่อประชาชน
ผมบอกเลยว่าสองแถวเนี่ย